สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 นะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรามาตามกระแสกันหน่อยแล้วกันนะครับเรามารับของนะครับเป็น ค่ายแดง ระดับมูฟนั่นเองนะก็มารับของพัสดุส่งด่วนนะฮะสงครามส่งพัสดุตอนนี้กำลังมาแรงมาแรงมากๆนะครับผม ตอนนี้เราก็รอเดี๋ยวรอเขาขนของขึ้นรถแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะครับผม วันนี้เรามากับรถสีแดงแจ๋มาเลยนี่นะครับผมส่งสินค้าขนย้ายสิ่งของตลอด 24 ชั่วโมงฮะ โอเคเขาอยู่ในเกม Euro Truck Simulator 2 เหมือนเช่นเคยนะก็เป็นรถกระบะนั่นเองนะครับที่ขอดับเครื่องก่อนแล้วกัน <laughs> เสียงมันดังในขณะที่กำลังรอของนะฮะ นะครับผมในขณะที่เรากำลังรอของเราเอาของขึ้นเราก็ไปดูในไซต์งานโกดังของเขาก่อนแล้วกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนี่ตอนนี้คนนี้ก็ทำอะไรนะ ทำอะไรอยู่เบาฮะทำอะไร เนี่ย เข็นไม่ไปหรือยังไง อะไรอะ <laughs> อะไรอะดึงไม่ไปดันไม่ไป นะครับผมตอนนี้ก็จะมีบั๊กหน่อยนะโอ้โหโกดังอย่างกว้างแต่ว่างไม่มีอะไรใส่ นี่ไงนี่เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้าตรงนี้ก็คืออย่างมากเยอะแยะไปหมด นี่แค่นี้ โกดังอย่างกว้างดูดิโคตรกว้างแต่ของมีแค่นี้ ใหญ่ไว้ก่อน เพื่ออะไร นะ โอเคครับเดี๋ยวเรา ขึ้นของกันเลยแล้วกันนะ แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะครับระยะทางอยู่ที่163กิโลเมตรนั่นเองนะครับด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ เราต้องด่วนๆนะวันนี้ต้องมาด่วนๆเลย โอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับผม เอ้ย วันนี้เราไปกันเลยดีกว่าเสียเวลามาเยอะแล้วแค่เปิดคลิปก็ปาไป2นาที3นาทีแล้วอะไรดิ โอเคครับ ไป เดี๋ยวออกตัวกันเลยนะครับผมตรงนี้ ขอเป็นแมปเลยแล้วกัน นี่ครับก็เรามาขนของที่โกดังเรียบร้อยนะครับ ที่บริษัทอีกบริษัทหนึ่ง เพื่อจะขนของไปส่งให้ลูกค้านะครับ ต้องส่งให้ดีส่งให้ไวแล้วก็หลงเลยแล้วไง นี่ไงไม่ทันออกนี่ไง ไม่ทันไปไหนเลย อะไรอ่ะ ขอแก้ตัวได้ไหม แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไงอีกคันหนึ่งโดนไปแล้ว ไม่ดูอะไรเลยบอทเอ้ย บอทเอ๋ยจังวะแบบนี้ ไป ดีไฟเลี้ยวให้ดูหน่อย ประเทศนี้ขับเลนซ้ายนะครับผมอยู่ในแบบอินโดนั่นเองนะฮะ อยู่ในเกียร์3ตอนนี้ครับกำลังไป รู้สึกว่าของหนัก รถจะขับยากนิดนึง พวงมาลัยชิงไปชิงมานะ ผมว่าเราต้องเปิดแมปแล้วแหละ มันดูยากกว่าในมือถือนั่นแหละ เฮ้ย1 บาทเองโอ้ยสุดยอด ไปครับตอนนี้เราขึ้นทางด่วนแล้วฮะ ซัดยาวๆไปอีก153 กิโลเมตรนั่นเองนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม มาดูกันว่าวันนี้จะวิ่งกันยังไงนะ สงครามส่งด่วน วันนี้ไม่ใช่สงครามนะวิ่งคนเดียวฮะ สงครามไว้ก่อน เจอด่านอีกแล้วครับด่านโคตรเยอะ รถเรามีเล่มทะเบียนนะฮะ ถูกกฎหมายนะฮะ ไม่ได้แอบอยู่ที่เอวฮะ ดูแล้วเมื่อคืนปาเข้าไปตี 3อะ โดนไปแล้ว5,500 5,000 1,500น้องบอกไม่ไหว5,000ไปเลยให้เป็นไงล่ะโดนไปสิ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันกดติดตามกันด้วยแล้วกันกดกระดิ่งด้วยครับปิ๊ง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 นะ เดี๋ยวดิเฮ้ยรถมันส่งด่วนเร็ว ก่อนฉันต้องเร่งเว้ย ช้าช้าเหมือนแกไม่ได้เว้ย เรียบร้อย ข้ามเลนไปเลยครับผม ไปกันต่อครับส่งทางส่งด่วนครับตอนนี้เราจะถึงที่หมายครับอีก53กิโลเมตร เจ้านายบอกให้รีบหน่อย รีบหน่อยจัดไปครับเจ้านาย รีบไปตายก่อนครับเจ้านาย จะตุยแล้วเนี่ยรีบไปไหนนักหนา ส่ง100 กว่ากิโลบอกให้ส่งภายใน1 ชั่วโมงนี้ ต้องขับเท่าไหร่ก่อน จับพวงมาลัยให้มันตอนนี้145 146 147แล้วอย่าไป160ยาวไปครับเบรกหน่อยเบรกหน่อยเบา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  เบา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 ลูกพ่อเบา ไปกันต่อครับ ลงมาเหลือ90ครับไปกันต่อจังหวะนี้ โอ้โหด่านอีกแล้วทำไมต้องมีด่านทุกทีเลย ไปครับค่าด่านไม่เท่าไหร่ครับค่าปรับเยอะจริงๆครับไม่ไหวจริงๆฮะ เฮ้ยด้านหน้าแล้วที่หมายของเราจุดหมายของเราอยู่ด้านหน้าเลยครับ World Truck World of Truck นี่ครับเรามาอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับผม สงครามส่งข้ามประเทศ อ๋อแล้วเลี้ยวไม่ได้นี่หว่า เหรอ ใช่ปะ โอ้โหขยะ ยังไงอ๋อโกดังเหรอ อ๋อโน่นโน่นด้านหน้าด้านหน้า อ๋อมีโรงงานอยู่ในนี้ด้วย โอเคครับ มาส่งของแล้วครับผม นี่เขาให้เราเลี้ยวเข้าไปด้านในนู่นไงที่จอด ถึงที่หมายของเราแล้ว สุดยอดครับ โอเคครับผมถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ววันนี้เราได้เท่าไหร่มาดูกัน โอ้โห1 ล้าน 100 ล้านไปเลย ใช้โปรมอดไอนี่ไม่ใช่โปรมอดไอที่โกงเลเวลโกงเงิน เป็น50,000 กว่าเลยเลเวลอะ ตังนี่เป็นเท่าไหร่เนี่ย115 ล้าน โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จและรุ่ร่วงและก็ได้เงินมาเยอะมากเพราะว่าเราส่งงานดีนะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าอาจจะมี skin เดี๋ยวผมจะไปลองทำ skin ดูให้เป็น skin ของ Thunder Express ลองดู แต่ไม่บอกแต่ไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้เปล่านะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย